ก็กระเทยชอบเล่นเวท
นี่ว่าเหรอว่าว่านี่เหรอตี้
เดี๋ยวเดาเล่น
ใช่กระเทยชอบเล่นเวท
ก็มีแต่เวทให้เล่นแล้วปะอย่างอื่นไม่ไม่มีให้เล่นแล้วปะ
assassin ไงเล่นสิเปลี่ยนแนวบ้าง
โอ้ป่านี่ยากเล่นป่ายากมาก jungle ก็ไม่ได้เพราะว่า
วิ่งไปก็โดน
เหนื่อย
โดนล็อก โดนล็อกไม่พอไปกลางก็โดน
โดนกล่องโดนโอ
โอ้ชาโคอีกไอ้เอ้ย
โดนดูดอัดหน้า
ยากมากเลยอ่ะ
เอ้ยโดนแล้วบวกกันแล้วทุบกันแล้ว
เอาอีกแล้ว
ปักปัก อะปักปักปักอะปักปักปัก
แต่รู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบ
แต่ก็น่าเราสู้ได้เราสู้ได้เราสู้ได้
เราดีกว่าเราดีกว่า
ใช่เหรอ
ใช่นี่
เราดีกว่าพี่แบงค์เราดีกว่า
แล้วแล้วทำไมไม่ stun เออ
สตันอะไรพูดถึงใคร
เราดีกว่า
มันครบ
เราเราดูดเลือดไง skill ดูดดูดเลือด
มัน cooldown แรกๆมัน cooldown นานไง
แต่เรามีอะไรคลิปไม่ได้เลยอ่ะ
ไปเล่นจูมินี่ยังไงดิ
อย่าเลย
อยู่มีกลางเหรอน่าสนใจ
เฮ้ย
ระวัง ช อย่าเล่นตรงมุมนั้น มันล็อกง่ายเลยนั่นน่ะ อืม
ฮะ อ้าว
แรงตามหนักมาก
เหนียวคู่อ่ะ เอ้าแล้วก็ไม่กด ระเบิด
อ๋อ
โอ้ย
เขาได้ First
ไม่เป็นไร ระวังนะพี่รักรักนะ
กระเป๋ากองโตเลย
อุ๊ย บ้า
อ้าว
เอ้ยพี่แบงค์
เฮ้ยเราได้ปะ
ถ้ามันจีบเราตอนนี้เนี่ยไม่ได้นะ
พี่จุ๋มว่ารักนะ ว่าแหละ Autty อย่า
<laughs>
กลางไลฟ์เลย
อะไร ไม่ได้ ไม่มีอะไร
เดี๋ยว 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 มึงอะไม่มีแฟลชนี่ มึงอะไม่มีแฟลชนี่
เอ้า พี่ออกไปก่อน
<chuckles>
อะไรวะ
มันหิว มันหิวจัด ๆ เลย โอ้โฮ ตาย โอเค เฮ้ย โอ้ย เหยียบกับดัก อืม แฟลชไปตีได้ แฟลชสกิลสาม
โอ้โหเฟลพอร์ตนานมากไอ้เหี้ยน่ารำคาญที่หาย
สวย กลับ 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 ชาโก้ ชาโก้ พี่ไปช่วยบนก่อน
ได้ครับ เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษครับ
เฮ้ย เสียใครเมื่อกี้
อุ๊ยขอโทษนะ
หยอกๆ ๆ ๆ <chuckles> หยอก หยอก หยอก
อะไรไม่ได้โดนล้อมเลยนะ พี่ เชียแล้วโดนล้อม
โอ้ยเฮตี้ไม่
<laughs>
เออ
เออเดี๋ยวปะ
โอเค
ออกไม่ได้อ่ะ
เหมือนว่าเลยพี่ผมมีอันติอะถ้าผมมีอันติผมได้แล้วเนี่ย พี่ตาย พี่ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ยิง
จบแล้ว
ขอโทษ มือเร็วไปหน่อย
ไปเลย
เอ้าโอ้
ไปเถอะไม่ต้องออกไปไปเลย นั่น
เจ็บเหมือนกันนะจูกูก็เจ็บนะ โอ้โหเสียจังตามเลย
ไงตี้จะสู้หรือจะถอย
พี่มันแฟดขนาดนี้แล้ว
สวย
หมดแล้วพี่ ดันกลางก่อนเถอะดันกลางก่อน
น็อตน็อตไป
เฮ้ย
ออฟใช่ปะล่ะ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคสวยสวยสวย
ไม่ต้องอารมณ์ที่บอกอยู่
แล้วก็ถอยถอยถอยอย่าอย่าเข้าสุดอย่าเข้าสุดอย่าเข้าสุด
รอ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 
อยากอยาก
ลมอะไรพี่
อ้อยก็ได้อ่ะอ้อยอ่ะ
เย้ยรัก
เออ เกือบ damage ไม่พอนะเมื่อกี้เออละมันก็ช่ำอยู่
นั่นไงสามป่า
เฮ้ยเอาว่ะ ได้ป้อมแล้วว่ะบนเราสู้ได้ว่ะ
เออมันเก่งแต่กับป้อมอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยสวย
โอ้โหแพ้ตาย เออฮือโดนแฟดเลย
โอ้โหแม่งเล่นเวท
โอ้ย
โอเคเออได้ชัตดาวน์สวยสวย
เสียป้อมกลางแล้วไม่นะ
มังกรมังกรมังกร
เออ มันเสียไปเถอะ
นิวออกลบบัฟมาแม่งเลย
เอ้ย เก็บเพชรเลยเหรอ
ซี วี เอส เลยเหรอ
เกินไปใช่ไหม
เกินไปนิดนึง
เขากดคือเมื่อกี้ไอ skill สามไปไงแล้วคือเขาแบบ
เอาดาเวนดีกว่าดาเวนมันหกแล้วอะ
ไม่ได้หว่าให้แบงค์อันนี้ยากถ้าไม่เอาผมเอาโล่ออกได้ก็คือไม่ยาก
เอาเอาเอาจริงไง
ว่ามีนะคิดว่าตัวเองมี ฟาเรอยู่คนเดียวเรื่องไงวะ
ดูดิแม่งเข้ารัวเลยโหเยอะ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 
แม่ลมตาหรือเปล่า
ตรงนี้ตัวนี้ตัวจริง ไอ้เหี้ย
ไอ้เย้ยตัวปอโอ้โหกล่องตีตายเนี่ย เออเอาว่ะ
ไปโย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  เอาได้เอาได้แต่ว่าเลือดอะ
เฮ้ยเอาว่ะเขา เอ้ยเอาว่ะฆ่าได้ว่ะ
โอ้โห ขอโทษจ้า
เขา solo queue ได้ว่ะ
แอบหน่อยมา
อะไรนะไม่ได้ยิน
เฮ้ย Autty Refresh
เดี๋ยวรอเงินก่อนจะสมัครเป็น High Member บริจาคเลยห้าหมื่น
ตัวนี้ตัวจริง ไอตัวที่เหยียบแถบคือตัวปลอม
ไปฝั่งมันมีแต่ตัวเวทวะฝั่งนู้น
เฮ้ยติงตอง
เห็นชาโคเห็นรักเห็น อัลฟาฮา
โอเค
ที่แบบเอ๊ะ ดังเล่นจันหน้าเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
โคตรจะ
โคตรจะจึ้ง
โมโหแล้ว
คุณนิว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 นิวไม่ เออนั่นแหละนี่มันเปรี้ยว นิวพี่
เย้ยไม่ถึง แฟดไปแล้วด้วย
ตายไปซะ
ตัวบอลมานี่
เฮ้ยตัวจริงวะ อะไรอะ
เฮ้ยแฟดเลยเหรอ
ตัว
เจ้าที่
เฮ้ยเอาว่ะ
นี่แฟดมันต้องแบบนี้ แฟดของจริงต้องแบบนี้
เอาแล้วทำไมกูล่ะอ๋อแฟซี่กูเองโอ้ขอโทษ
มังกรไหม มังกรไหม ต่อ
เอาเอาสป้อมก่อนพี่ สวยไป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 คุณนิวนิวมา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 เอาป้อมเอาไอ้เขาเรียกอะไร
เติมล่างโดนเมทอะ
ป่าป่าเอาป่ามันให้หมด
กู เฮ้ยโอ้โหย
ลองไปที่
<laughs> มันมีบอด
กอดไว้
<laughs> เฮ้ยพี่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  ช่วยดีกว่า
ช่วยหน่อยทุกคนช่วยหน่อย
พี่เอา พี่พี่ผมไม่ไปทางนั้น
เอาพี่แบงค์ Autty
ปาก
เออ
ตายตาย
ปาก
เออ หมดแล้ว
เอาปาก
เอา
<laughs> เฮ้ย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  แล้วปาก เหยียบแถบช้ำ
เดี๋ยว
ไม่ยังไหววะ
ขำมากกูงงมาก
แถบหนึ่งแถบสองแถบสามแถบสี่
เกือบ เกือบตาย เดินเข้าเป้งเลย เฮ้ย ดัก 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 นิวดักอยู่ เฮ้ย มีคนอยู่นี่
เออ
มันอยู่นี่โอ้โหเต็มเต็มมันปล่อย ตัวปลอมเปล่า มันขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวลงมันลงดีกว่า
นิวถอย นิวถอย
อ่ะ <laughs> มีอันนี้นะผลไม้ผลไม้คนนี้ผลไม้ผลไม้
มาเถอะมา ทีวีเฮลิพอร์ต
<laughs> โดนคุย
เออเออเอออาจารย์ตีตายแล้ว
ไปเลย
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเกมมันดีจังอะ
เออเราเป๊ะว่า ดีแล้วดีแล้วดีแล้วให้มันได้ง่ายบ้างเถอะ
ไหนดีนะจะพอไหนดี
คุณรู้อ้าว
เดี๋ยวก่อนกัน
อ๋อมันตอนเลยเอ้าอย่าแท็บ อ้าวตัวปลอม
ตัวปลอม เอ้ย Autty โอ้โหกล่องแรงมาก
เล่นเวทเนาะ โดนแน่กูโดนแน่กูโดนแน่ เอ้ายืนล่อเลยนี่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 
โอ้โหโอ้โห
นี่
เออโอ้โหแรงมาก
วาย
คือรู้ค่ะ
แรงมาก
ใครแฟนเมื่อกี้ เอาจบแล้วเย
โอ้ไฮไลท์
้ เย่เย่เย่ เย่
<laughs> ไม่ได้แฟดคือไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ดาวินแฟด
มองไม่ทันอ่ะ